หลายๆคนเนี่ยคงคุ้นหน้าคุ้นตากับหนังสือเล่มนี้แล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าเม้าท์มอยให้ฟังคร่าวๆว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเราไม่ได้เป็นกูรูหรือเชี่ยวชาญด้านการเงินหรือการลงทุนแต่อย่างใด แค่เป็นเด็กคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้และก็ชอบความเสี่ยง แค่นั้นเองหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับ mindset การเงินการลงทุน แล้วก็วิธีการลงทุนแล้วก็ประเภทการลงทุนต่างๆ การลงทุนอย่างแรกเลยที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือตราสารหนี้ มีอยู่ 2 ประเภทก็คือพันธบัตรและก็หุ้นกู้เอกชน ก็คือเรามีเงินทุนแล้วก็ไปให้องค์กรหรือรัฐเขายืม แล้วก็เราก็จะได้ดอกเบี้ยมาทุกปี ซึ่งหรือก็คือ passive income นั่นเอง ข้อดีของตราสารหนี้เนี่ยก็คือผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝากแน่นอน ลงทุนระยะยาวก็ได้ระยะสั้นก็ได้ สามารถเป็นแหล่งรายได้ประจำได้ การลงทุนที่มีความเสี่ยงขึ้นไปอีก ก็คือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ก็คือ Real Estate Investment Trust ซึ่งความเสี่ยงของมันอ่ะมันก็จะอยู่กลางๆ ผลตอบแทนก็จะกลางๆ แต่มันมีทรัพย์สินที่ชัดเจน การลงทุนที่มีความเสี่ยงขึ้นไปอีกก็คือกองทุนรวม กองทุนรวมเนี่ยก็จะมี 4 ประเภทก็คือที่ลงทุนในตราสารหนี้หุ้น ตลาดเงิน และก็แบบผสมผสานกระจายความเสี่ยง ข้อดีของกองทุนรวมเนี่ยก็คือเรามีต้นทุนน้อยก็สามารถลงทุนได้และมีการกระจายความเสี่ยงที่หลากหลาย การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกก็คือ ETF ETF เนี่ยก็คือเป็นลูกครึ่งของกองทุนและก็หุ้น ข้อดีของ ETF เนี่ยก็คือมีความคล่องที่สูง สามารถซื้อง่ายขายคล่องแบบเรียลไทม์เลยแต่อย่างที่บอกมันก็มีความเสี่ยงของมันอยู่อย่าลืมตรงนี้ด้วยและการลงทุนที่เสี่ยงขึ้นไปอีก และผลตอบรับก็ดีขึ้นไปอีกก็คือหุ้นเราซื้อหุ้นเนี่ยเราไม่ได้ซื้อหุ้นนะเราซื้อบริษัทเลย ก็คือเราไปซื้อกิจการของเขาเลย เป็นหุ้นส่วนของเขาเลยซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงระดับหนึ่งเลย เราควรที่จะกระจายความเสี่ยงโดยแบ่งเป็นสัก 5 4 หรือ 5 อุตสาหกรรมในหุ้นเป็นการกระจายความเสี่ยงนั่นเอง การลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นไปอีกก็คือคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์นั่นเอง การลงทุนในคริปโตเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่สูงมากๆ ถ้าเราอยากจะลงทุนอะเราควรจะนำเงินเย็นไปลงทุน ก็ต้องมี emergency fund หรือเงินสำรองฉุกเฉินไว้ด้วยสัก 6 เดือนหรือไม่ก็ 10 เดือน และการลงทุนอย่างสุดท้ายที่นักลงทุนระดับโลกเขาเชียร์การลงทุนประเภทนี้กันก็คือ DCA DCA เนี่ยเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนค่อนข้างใช้ได้ แต่มันเป็นการลงทุนระยะยาว 10 ปี 20 ปี อัพขึ้นไป สุดท้ายนี้นะครับ การลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนให้ตอบโจทย์กับความต้องการของเราเอง ที่ตอบโจทย์กับเป้าหมายของตัวของเราเอง ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราต้องการอะไรต้องวางแผนให้ละเอียดละเอียดไปเลย และเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว รู้ตัวเลขยอดเงินต่างๆแล้ว แล้วก็วางแผนไว้หมดแล้วเนี่ย แล้วก็ได้เรียนรู้ทุกๆช่องทางแล้ว ก็ถึงเวลาตัดสินใจแล้วว่า เราควรที่จะลงทุนแบบไหนดีเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ให้มาตอบโจทย์กับความต้องการของเรา ให้มาตอบโจทย์กับเป้าหมายของเรา ส่วนใครที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ย ลองไปที่หอสมุดของมอของตัวเองดูนะเผื่อจะมีหนังสือแบบประมาณนี้อยู่ ตัวเราเองก็เรียนมทักษิณสงขลาเนี่ยเราก็ไปยืมหอสมุดมาเหมือนกันเห็นไหมซึ่งมันทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย และสุดท้ายนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุข มีความสำเร็จเป็นของตัวเอง อย่าลืมว่ามีแค่ตัวเราเองเท่านั้นที่จะสามารถพาตัวเราเองเนี่ยไปยังจุดนั้นได้ อย่าลืมที่จะเรียนรู้ อย่าลืมที่จะตั้งคำถามเยอะๆ และก็อย่าลืมที่จะมีความสุขนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย